ครูชัยชนะเนี่ย เอาดนตรีมาแสดงในละแวกย่านนี้แหละ แล้วคุณพี่ไวพจน์ไปก็คือขอขึ้นร้อง ร้องแล้วก็แหล่ ฮะ วัดสวนแตง ไปแสดงที่วัดสวนแตงวงชัยชนะบุญโชติคุณพี่ไวพจน์ขึ้นไปร้อง ไม่มีสคริปต์ไม่มีใดๆทั้งสิ้น ขึ้นแหล่ปั๊บนี่ไปยังกะลิตตาไม้เลย พวก ครูชัยชนะฟังแล้วบอกโอ้โหไอคนนี้มันหัวไวอะไรขนาดนี้ ทำไมมันหัวไวขนาดนี้ แล้วร้องเนี่ยไม่ใช่ว่า ร้องไม่ถูกกลอนไม่ใช่นะครับกลอนลีกลอนไลกลอนลาอะไรเนี่ยแกไปปั๊บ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 สัมผัสนอกสัมผัสในเหมือนกับแกแต่งเอาไว้ก่อน แต่จริงๆไม่ใช่ มองไปข้างหน้านี่เป็นเพลงเลย นี่คืออัจฉริยะของไวพจน์เพชรสุพรรณ ครูชนะชวนไปอยู่ด้วย และเมื่อชวนไปอยู่กันแล้วเนี่ย ก็ต้องมาตั้งชื่อให้ว่าควรจะใช้ชื่ออะไร ครูชัยชนะบอกไอ้คนนี้หัวมันไว ใช้ชื่อ ไวพจน์ พจน์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสุนทรพจน์อะไรก็แล้วแต่ที่พูดจาหรือจะร้องรำทำเพลงเนี่ยมันจะไปคล่องเลยเนี่ยคนนี้เขาเรียกว่าเก่งทางด้านสุนทรพจน์ ก็เลยใช้คำว่าไวแล้วก็พจน์ เป็นคนสุพรรณก็ต้องบอกว่าเป็นเพชรของสุพรรณ นี่คือชื่อที่พวกเราชาวไทยทั้งประเทศทั้งโลก รู้จักเมืองสุพรรณด้วย ไวพจน์เพชรสุพรรณ